สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mazda หนึ่งสองหนึ่ง ทะเบียนกไก่บใบไม้ แปดหนึ่งสามหนึ่ง เพชรบูรณ์นะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ จดทะเบียนไทยปี สองห้าสามหก นะครับ บางคนจะเรียกว่า Mazda อาราเล่ นะครับ เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะครับ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ เช้านี้ รถรูปร่างดีสีสวยนะครับ เก็บงานทำมาใหม่ทั้งคันนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆนะครับ คันนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นอดีตรถเก่าของผมเองนะครับ พอดีรุ่นพี่ผมซื้อไปทำต่อแล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาฝากขายนะครับ ซึ่งรถทำหมดไปร่วม สองแสน เลยครับ สวยนอกสวยในเลยครับคันนี้เรียกว่าเอาไปกลับมาหล่อกว่าเดิมเยอะมาก พาไปชมด้านในนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ มีชินจังแถมมาด้วยนะครับ ตอนนี้ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ แอร์เย็นหนาวมาก ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันเลยครับ ทำความสะอาดมาใหม่ เรียบร้อยหมดเลยครับ ใครได้ไปนี่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ รถจบพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ สวยนอกสวยในเลยครับ เสนอขายที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์วางใหม่เป็นเครื่อง Toyota ห้า อี นะครับ ประหยัดเลยครับ ขับใช้งานได้เดินนิ่งๆเลยครับ พวงมาลัย power ด้วยครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถเป็นชื่อรุ่นพี่ผมเองนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ราคานี้รวมต่อโอนให้เลยนะครับ ขับสบายครับ คันนี้สมัยอยู่กับผมก็ขับไปทั่วไทยเลยนะครับ แม่ฮ่องสอน บุรีรัมย์ ประจวบชุมพร กาญจนบุรี ก็เรียกว่าไปมาทุกภาคทั่วของประเทศไทยเลยนะครับ กลับมาอีกรอบสวยกว่าเดิมเยอะมาก และรถสภาพดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ใครหารถไว้ใช้งาน ไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้จบจบรอรอ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ Mazda หนึ่งสองหนึ่ง กระแสกำลังมาด้วยนะครับ คันนี้ขับได้สบายๆเลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดี รถขับง่ายขับสบายเลยครับ ระบบไฟต่างๆติดครบนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกครบใช้งานได้หมดนะครับ กระแส Mazda หนึ่งสองหนึ่งกำลังมานะครับ ถ้าใครที่เล่นเฟซอยู่จะเห็นว่าตอนนี้มี Mazda หนึ่งสองหนึ่ง ที่เป็นเหมือนเน็ตไอดอลสีน้ำเงิน แต่งเป็นซูบารุคันเล็กๆอยู่คันหนึ่งนะครับกำลังดังมากนะครับ กระแส Mazda หนึ่งสองหนึ่ง เล่นตามตอนนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ราคามีแต่ขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เจอที่ไหนกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ จะหารถดีๆถูกๆสวยๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ